สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งครั้งนะครับกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเลขเด่นนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าแอดจะพูดย้ำๆหลายๆรอบก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับที่ต้องจดตัวเลข แต่แอดเป็นคนทำคลิปแอดก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยเหลือกันนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สิบนะครับ ของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด สำหรับหน้านี้เป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นบนทุกหลักของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาให้ เก้าศูนย์หนึ่งสาม ก็เข้าไปที่เลขสาม ออก สามแปดแปด แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังหลุดไปสี่งวด สำหรับวันนี้แอดชนะพลให้เลขเด่นบนนะครับสี่ตัวมีเลขเด่น ห้า หก เจ็ด เก้า ห้า หก เจ็ด เก้า มาในสามตัวบน หลังจากที่ดูเลขเด่นบนกันแล้วมาดูเลขเด่นบนและเลขเด่นล่างให้มาสี่ตัวนะครับ ของแอดอู๊ดเชียงใหม่ พร้อมจับชุดมาให้นะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าบนที่เลขสามนะครับ ส่วนการจับชุดก็หลุดไป ให้ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมาเข้าเด่นได้สองงวดนะครับ หลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้แอดอู๊ดเชียงใหม่ให้เลขเด่นบนล่าง บนมีเลขเด่น หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ล่างมีเลขเด่น สอง สี่ หก เก้า นะครับ พร้อมนำทั้งเอาเลขเด่นทั้งสี่ตัวไปจับเป็นชุดสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นบนมาสี่ตัวด้วยกัน ของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้สอง สาม สี่ เก้า ก็ให้เข้าบนที่เลขสามที่หลักร้อยบนนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ เข้าบนมาแล้วห้างวดด้วยกัน หลุดบนไปหนึ่งงวดนะครับ จากหกงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดเจฝน ให้เลขเด่นบนสี่ตัวมีเลขเด่น สาม หก เจ็ด แปด สาม หก เจ็ด แปด นะครับ เลขงวดนี้ไม่หนี เท่าเลขนี้หรอกครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลักร้อยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นหลักร้อยบนของแอดเจฝนเหมือนเดิม ให้มาแปดตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขสามนะครับ ให้เข้าที่หลักร้อยบน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง หลุดร้อยบนไปหนึ่งงวดนะครับ เข้าได้แปดงวด จากเก้างวด สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นหลักร้อยบนแปดตัว มีเลขเด่น หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ นะครับ รวมเป็นแปดตัวด้วยกันนะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ เป็นเลขเด่นมาในสองตัวบนให้มาหกตัวของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขแปดนะครับ ให้เข้าที่หลักสิบและหลักหน่วยบนออกแปดแปด แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังหลุดหลัก สิบหน่วยบนไปหนึ่งงวดนะครับ เข้าได้แปดงวด สำหรับวันนี้แอดเจฝน ให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบน ก็จะมีเลขเด่น สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ มีให้เห็นแน่นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักร้อยบน เลขเด่นหลักสิบหน่วยบน คิวนี้มาดูเลขเด่นหลักหน่วยบนกันนะครับ ให้มาแปดตัวของแอดเจฝน ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลขแปดนะครับให้เข้าที่หลักหน่วยบน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง หลุดหน่วยบนไปหนึ่งงวด เข้าหน่วยบนได้แปดงวดนะครับ จากเก้างวด สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นหลักหน่วยบนมีเลขเด่น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าคนชอบเลขก็ต้องดูเลขไปเยอะๆนะครับจะไปมองเลขที่มันมันเหลือน้อยนะครับเพราะว่าเราจะเสี่ยงมากนะครับให้เราดูเลขที่เยอะไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะตัดเลขเองตามหลัง หลังจากนั้นมาดูคู่โต๊ดบนนะครับ ซึ่งเป็นการจับชุดจาก เลขเด่นบนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองของแอดเจฝนคนโคราชเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในสามงวดที่ผ่านมา เข้าคู่โต๊ดบนได้สองงวดนะครับ ให้เข้าคู่แปด หก แปด เจ็ด และงวดต่อมาให้เข้าคู่สอง สอง ซึ่งการจัดชุดสามตัวมันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับถ้าเลขเบิ้ลเลขหาม ก็ต้องพยายามจับกันไว้นะครับ วันนี้ให้มาแล้วนะครับ ให้เลขเด่นบนที่ชนกันก็คือเลขสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ แต่งวดนี้แอดเจฝนไม่จับคู่โต๊ดให้นะครับ เพราะว่าเลขมันชนกันสามตัวนะครับ สอง สาม สี่ มันจะเบิ้ลอีกหรือเปล่าครับ แต่แอดมองแล้วมันไม่น่าเบิ้ลนะครับมันน่าออกตามปกติ ก็ฝาก เอฟ ซี ดูรับชมวิเคราะห์กันนะครับพิจารณากัน หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นล่างกันนะครับ ซึ่งเด่นล่างชุดนี้ให้มาสี่ตัวของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาให้หนึ่ง สอง แปด เก้าเด่นล่างหลุดนะครับ ออกศูนย์หก แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังในหลายๆงวดที่ผ่านมา หลุดล่างไปหนึ่งงวดนะครับ เข้าล่างได้แปดงวด รวมเป็นเก้างวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นล่างสี่ตัว มีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด มาในสองตัวล่าง เลขเด่นสองตัวล่างนะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นล่างสี่ตัวกันแล้ว มาดูเด่นแต้มล่างกันนะครับ ของแอดเจฝน ให้เด่นแต้มล่างมาเจ็ดตัว งวดที่ผ่านมาออกศูนย์หก เท่ากับแต้มหกก็เข้าไปที่แต้มหกนะครับ ให้เด่นแต้มล่างเจ็ดตัว ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง หลุดแต้มล่างไปสองงวดนะครับ เข้าได้เจ็ดงวด ถ้าดูตามสถิติก็มีเก้างวดนะครับ หลุดสองเข้าเจ็ดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เด่นแต้มล่าง มีแต้มเด่น ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เด่นแต้มล่างเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าท่านใดยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จริงๆแอดเช็คทุกวันนะครับว่า ในแต่ละวันมีคนติดตามกี่คนนะครับ เวลาแอดไปเช็คแอดก็ภูมิใจและก็ดีใจนะครับ หายเหนื่อยนะครับ สวัสดีครับ